สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งมิตรภาพและเสียงเพลงในรายการ Janpandaoshow ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเชียร์-ฑิฆัมพร ฤทธาภินันท์และคุณเชน-อัฒรุต คงราศีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยวันสวยคืนจริงๆ
สวยมากผลงานครับน้องเชียร์ครับตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายละครค่ะเรื่องวิมานมะพร้าว
ครับ อืม
แล้วก็จะมีละครอีกเรื่องหนึ่งที่คู่กับพระเอกที่มากความสามารถ หล่อมาก เป็นพิธีกรก็เก่ง
เก่ง
นะคะ พี่ยงคะยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะคะ
กลับมาอีกครั้งแล้วเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องอะไรบอกเข้าไปน้อง
ใช่ เรื่องพายุเทวดา
อ่ะยังไงก็ติดตามน้องเชียร์ด้วยนะครั
ขอบคุณค่ะ
อ่ะต่อไปโด่งดังมากคนนี้โด่งดังมากพันล้านแล้ว โดยปกตินะครับคุณผู้ชมครับดูหนังบางทีเราก็ดูเต็มที่
สองรอบก็เต็มที่
นี่สามรอบสี่รอบบางท่านห้ารอบ
อ่าฮะ
มีนะฮะพ่อมาพระโขนงอ้าวคุณเชนครับเป็นยังไงครับ
ครับก็เอ่อกระแสตอบรับดีมากครับก็ชาวบ้านที่ไม่ได้ดูหนังประมาณ
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ ปีก็กลับออกมาดูหนังกัน
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับ
นี่ดังต่างประเทศด้วยนะ
ล่าสุดนี่เราไปฉายที่สิงคโปร์ครับ
ครับ
ครับไปลงสิงคโปร์ปุ๊บคนทักเลยครับ
ว่า
อ่าอยู่กี่วัน ไปโรงแรมปุ๊บเขาก็ทักครับ
อ่ะ
พักกี่คืนครับ
อ่ะ
พี่เมื่อเช้าพี่ก็เจอก็คุยกับแท็กซี่แท็กซี่ก็ทักพี่นะ
ครับ
ครับว่า
ไปไหน
โอเค
พี่ก็บอก
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
ใช่และในวันนี้ทั้งสองท่านก็จะมาให้กำลังใจนะฮะผู้เข้าแข่งขัน
ค่ะ
ท่านแรกครับพี่เอกนะต้องต้องบอกว่าเป็นเป็นคุณแม่ยังสาวนะฮะที่ดูแลลูกคนเดียวนะครับ
อ๋อเป็นไงบ้างพี่
และที่สำคัญลูกนั้นก็มีปัญหาทางด้านการได้ยินด้วยนะครับ และณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะที่จะพูดได้นะฮะแต่ก็ยังพร้อมที่จะดูแลลูกต่อไปและอีกท่านหนึ่ง
ครับ มาจาก
เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านของเราเอ่อมาจากประเทศลาวครับ วันนี้ต้องมาคอยติดตาม ถ้าพร้อมแล้วนะครับ และนี่คือเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านแรกครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพัทราพรจันดิตนะคะชื่อเล่นชื่อเอ อายุยี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ เป็นคนจังหวัดเลยเอ็ดค่ะมื้อนี้ที่ส่งเรื่องเขามาก็เพื่อที่จะมาอ่านำเงินรางวัลเนี่ยไปซอยลูกที่บ่สำบายอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็มีลูกสาวผู้หนึงค่ะ อายุสามขวบแล้วค่ะ หนูเคยแต่งงานมาแล้วค่ะ แต่ว่าก็เลิกกับพ่อน้องเขาไปตั้งแต่น้องเขายังเด็กอยู่ หนูก็เลี้ยงหนูเลี้ยงเอง ทุกวันนี้หนูทำงานโรงงานเอ่อพวกเกี่ยวกับพวกอาหารกระป๋องค่ะ อยู่ที่นนทบุรีค่ะ ก็ค่าแรงขั้นต่ำค่ะวันละสามร้อยสิ่งที่หนูเป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้ก็คืออนาคตของลูกสาวค่ะ อนาคตของลูกสาว ชื่อน้องออมแอมค่ะ อายุสามขวบแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่พูดเลยเพราะเขาไม่ได้ยินค่ะ หนูก็ไปตรวจพบความผิดปกติของหูคือพิการทางหูก็คือง่ายๆว่าหูหนวกอะค่ะ มีวิธีหนึ่งก็คือ ที่จะรักษาให้น้องเขาสามารถมาใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนคนปกติทั่วไปได้นี่ก็คือ คือต้องผ่าตัดอะค่ะ จะใช้แบบใช้เงินที่เยอะมากค่ะ หนูคงไม่มีโอกาสที่จะ หาเงินมารักษาลูกได้ เพราะเงินในจำนวนนี้เยอะมากก็คือประมาณล้านกว่าบาทได้ค่ะ เฉพาะค่าประสาทหูเทียมนี่แปดแสนห้าค่ะ ผ่าตัดก็คือ ในวันที่เราพร้อมอะค่ะ ถ้าสมมุติพร้อมตอนอายุสิบขวบก็คือเมื่อน้องผ่าก็เหมือนที่เด็กเด็กที่เกิดใหม่อะค่ะ ก็คือต้องเริ่มนับนับหนึ่งนับหนึ่งก็คือฝึกการได้ยินอ่าแล้วก็ฝึกพูดค่ะ หนูเวลาเนี่ยหนูเห็นเด็กเด็กทั่วไปอย่างเงี้ยเขาพูดเขาคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นหนูสงสารลูก หนู แม่ทำทุกอย่างทุกวันนี้ก็เพื่อลูกแล้วสมมุติว่าหนูได้ล้านหนึ่งมาเนี่ยหนูไม่ได้คิดว่าจะแบ่งไปทำอะไรเลย หนูอยากได้เงินไปผ่าตัดตรงนี้จริง ๆ ค่ะ
ขอต้อนรับคุณภัทราพรจันดิตหรือน้องเอหมายเลข สามสิบเอ็ด ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเอครับ
ค่ะ
โดยปกติน้องเอทำงานวันไหนถึงวันไหนบ้างคะ
หนูทำงานวันจันทร์จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ วันอาทิตย์ก็หยุดอยู่กับลูก
ตอนที่น้องเอไปทำงานล่ะครับ แล้วใครดูแลน้องออมแอม
หนูก็จ้างพี่สาว พี่สาวก็คือแฟนเขาขับแท็กซี่ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำงาน แล้วเขาก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกอีกคนนึงเหมือนกันค่ะ ที่เป็นเป็นตัวเล็กเหมือนกันอย่างนี้แหละค่ะ หนูก็จ้างเขาเลี้ยงวันละร้อยค่านมค่าขนมต่างหาก
วันที่ตัดสินใจพาไปหาหมอเป็นยังไงครับ
ก็วันนั้นวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหนูจำได้ ไปตรวจที่โรงพยาบาลศิริราช แล้วก็ มัน ก็ได้คำตอบที่ทำให้ทั้งครอบครัวหนูร้องไห้
คุณหมอบอกว่าอะไรครับ
คุณหมอบอกว่า ก็คือน้องเขาไม่ได้ยินเลย ก็คือ ไม่มีโอกาสที่จะพูดได้
คุณหมอบอกว่ามีความผิดปกติที่เส้นประสาทการได้ยิน
ใช่ ก็คือตรวจใส่ยานอนหลับน้อง
ครับ
เข้าไปในห้อง แล้วก็ พี่ตีเชื่อไหม เสียงที่เอาเข้าไปในหูลูกหนู จนเสียงดังออกมาข้างนอก จนหนูหนูนั่งอยู่ข้างนอกหนูยังได้ยิน แต่ลูกหนูไม่ได้ยินไม่ตื่นเลย
ทีนี้มีทางรักษาไหมครับ
มีอยู่ทางเดียวก็คือต้องผ่าตัดเปลี่ยนประสาทหูค่ะ
ซึ่งถ้าทำการผ่าตัดแล้วน้องออมแอมสามารถได้ยินได้
ได้ยินค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ
ได้ได้ยินค่ะ
ที่น้องเอบอกว่าคุณหมอบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่ สามารถผ่าตัดได้ทันทีนั้นหมายถึงเรื่องของทรัพย์หรือว่าเรื่องของโอกาสครับ
ก็ ทรัพย์ค่ะ เมื่อไหร่ที่เรามีเงินหนึ่งล้านบาท ล้านกว่าบาท เราถึง เราถึงจะพาลูกไปผ่าตัดได้
น้องเอครับ คุณแม่ในวัย ยี่สิบสี่ ปี
ค่ะ
ความรู้สึกในวันนั้นเป็นยังไง
หนูเหมือน หนูสิ้นหวัง เพราะแบบ อย่าว่าแต่เงินหนึ่งหนึ่งล้านบาทเลยพี่ เวลามันไม่มี ร้อยเดียวเราก็ยังไม่มีใช่ไหมคะ หนึ่งล้านบาท ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปเอามาจากไหนหนูก็ออกมาจากห้องหนูก็มาบอกน้อง น้องคนนั้นเขาจะเป็นคนที่ดูแลช่วยมาตั้งแต่อ๋อมแอมยังเด็กอยู่เขาร้องไห้ โทรไปบอกพ่อแม่ที่บ้านอย่างเงี้ย พูดพูดแบบร้องร้องกันทั้งบ้าน สงสารเพราะเขาเป็นคนน่ารักมาก ที่มาวันนี้หนูก็ทราบดีว่า จุดประสงค์ของหนูที่มาคืออะไร หนูรู้ว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาลูกเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากก็คือเป็นล้าน แต่ว่า หนูก็อยากทำอะไรให้ลูก หนูอยากอยากทำอะไรเพื่อเขาไม่อยากอยู่เฉยๆมาที่นี่หนูไม่รู้ว่าหนูจะประสบความสำเร็จไหมหนูจะชนะไหม อันนี้หนูไม่หนูไม่แน่ใจแต่หนูรู้ว่าวันนี้หนูทำเต็มที่แล้วก็ทำเพื่อเขาดีดีกว่าหนูไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ
ดีแล้วครับ เอาละครับน้องเอครับขออนุญาตถามนิดนึงฮะหลังจากที่
ค่ะ
เราได้รู้แล้วว่าตอนนี้น้องออมแอมไม่สามารถที่จะได้ยินได้
ค่ะ
แล้วน้องเอสื่อสารกับน้องออมแอมยังไงครับ
ก็วิธีการสื่อสารของเขา ก็คือการใช้มือ ใช้มือในที่นี้ไม่ใช่ว่าไปเรียนมาหนูก็ไม่ได้เรียน ทุกคนในครอบครัวไม่ได้เรียน ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเขาอยากให้พี่ซีดูไฟดวงนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะบอก
อืม
แล้วก็ชี้ให้ดู เขาอยากกินอะไรเขาอยากจะจะได้อะไรเงี้ยเขาจะพยายามบอกเราหรือว่าจูงมือเราไปดูอ่าว่าเขาอยากได้อันนี้อยากกินอันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าเสียดายก็คือความน่ารักของเขาแล้วก็เขาเป็นเด็กเด็กที่ฉลาดถึงแม้ว่าเขาจะมีความผิดปกติตรงนี้
ณตอนนี้ในขณะที่ยังไม่มีการผ่าตัดใดๆก็ตาม ได้ยินว่าตอนนี้น้องเอออกจากงานแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วจะหารายได้ที่ไหนไปดูแลน้องออมแอมครับ
ก็คือตอนนี้ที่เราเราอยู่กรุงเทพเนี่ยก็คือมันมันหลายอย่างไม่ว่าค่าแรงเราก็แค่นี้
ครับ
ไหนจะค่าเลี้ยงดูลูกแล้วก็จะมีค่าบ้านค่าอยู่ค่ากินเราอีกอีกอย่างเราไม่มีเวลาให้ลูกด้วยก็คือบางทีเรากลับมาแล้วเขาเขาหลับไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็มี
ครับ ครับ
หนูก็เลยคิดว่าหนูจะกลับไปทำงานที่บ้านถึงค่าแรงมันจะน้อยแต่ว่าเมื่อเราทำงานตอนกลางวันเสร็จตอนเย็นเราก็ได้กลับไปอยู่กับลูกไปดูแลเขาไปเติมเต็มในส่วนที่เขาขาดอยู่บ้านแล้วก็บ้านเราเราไม่ได้เช่าข้าวก็ที่บ้านเราเราก็ไม่ได้ซื้อมันมันดีกว่าที่เรามามาทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็
เอาละครับ
ค่าใช้จ่ายเยอะอะค่ะ
ดีแล้วนะครับฟังแล้วผมก็รู้สึกสบายใจอย่างหนึ่งที่ อย่างน้อยเอก็ได้มองเห็นคนรอบข้าง
ค่ะ
โดยเฉพาะความรักของครอบครัวนะครับเขาคือกำลังใจที่สำคัญพี่เองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเอด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับน้องเอครับถ้าวันนี้ได้เงินหนึ่งล้านบาทไป
ค่ะ
น้องเอจะเอาไปทำอะไรครับ
ถ้าวันนี้หนูได้เงินหนึ่งล้านบาทไปนะคะหนูจะเอาเงินจำนวนนั้นอะ ไปรักษาลูกหนูให้หาย ก็พอแล้วค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นเรื่องราวของคุณแม่ เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งครับผมเชื่อว่าแม่ทุกคนเมื่อมีลูก ก็อยากจะมอบ ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ลูกของตัวเองนั้นสมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าคุณผู้ชมชอบในเรื่องราวของน้องเอนะครับ ให้พิมพ์หมายเลข สามสิบเอ็ด และส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ เจ็ด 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 แปด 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 นะครับ น้องเอจะร้องเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงต้องมีสักวันของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะคะ
ต้องมีสักวันนะครับก็ขอให้ต้องมีสักวันที่
ใช่ค่ะ
น้องเอได้ทำตามที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับ
ค่ะ
พี่ขอเป็นกำลังใจให้ และขอให้คุณผู้ชมนั้นเป็นกำลังใจให้กับน้องเอครับ กับบทเพลงที่ชื่อว่าต้องมีสักวันครับ เชิญครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝันปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมเดินร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน จะรอวันนั้นรอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนดังวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตนิยามที่มีวันนั้น ขอบคุณค่ะ
พี่ยงครับ เชิญครับ
เอรู้ไหมว่าเอเนี่ยเสียงมีเสน่ห์
ขอบคุณค่ะ
เขาเรียกว่า มีเสียงแหบซ่อนซ่อนไว้ในในในน้ำเสียงของเอ บางช่วงบางตอนฟังแล้วมันรู้สึกสงสารรู้สึกมีความไพเราะมาก ซึ่งเป็นเสียงที่หาฟังได้ยากเหมือนกัน
ค่ะ
เสียงดีมากๆเลยชอบชอบในน้ำเสียงมาก ก็ถือว่าวันนี้ร้องผ่านเลย
ค่ะ
ส่วนเรื่องชีวิตเนี่ย พี่ว่าแม่ทุกคน ก็ไม่อยากให้ลูกเกิดมาแล้วต้องได้ รับผลกระทบอะไร ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่อยากให้เป็นหรอก ก็อยากจะบอกลูกทุกคนที่กำลังดูเออยู่ว่า คนที่ทำอะไรไม่ดีกับพ่อแม่เนี่ยหรือ ทำให้พ่อแม่ลำบากใจ รู้สึกหนักใจเนี่ย หันกลับมาดูเอเถอะ แล้ววันหนึ่งถ้าเรามีลูก เราจะรู้สึกว่าลูก มันเป็นอะไรที่เรารักมาก มันเป็นก้อนเลือดที่เราหวงแหนที่สุด แม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในโลกนี้ ทำบุญที่ไหนเนี่ย ก็ไม่เท่าทำกับแม่ อยากให้เอสู้อย่าท้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ เชิญครับพี่ไฮ
ค่ะ ฟังเรื่องราวที่น้องเอได้เล่าถึงน้องออมแอมนะคะ นับถือใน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 ความเป็นแม่คนหนึ่งที่มีลูกต้องเรียกว่าพิการได้ไหมคะเนาะ
พิพิการ เพราะว่าออมแอมทำบัตรคนพิการเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมเอมารายการของเราในวันนี้แล้วเนี่ย พี่ไฮก็ไม่ทราบเหมือนกันน้องเอจะได้ไปต่อหรือไม่ ถ้าได้ไปต่อก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้หนูได้เข้ารอบลึกๆจนไปถึงรอบเงินล้าน แล้วสมมุติว่าถ้าไม่ได้ ก็ขอให้น้องเอ ต่อสู้ต่อไปนะลูกนะเพราะอายุหนูก็ยังน้อย
ค่ะ
หนูยังมีโอกาสที่จะอาจจะมีงานฟลุกๆเข้ามาหรืออาจจะไปเจอผู้ชายที่ดีแล้วก็มาเมตตากับครอบครัวของหนูเห็นลูกหนูเป็นอย่างนี้อาจจะเมตตาแล้วก็ได้รับการรักษาหรือว่าผ่าตัด ขอให้หนูเป็นคนโชคดีในวันนั้นนะคะอยากให้หนูเดินต่อไป แล้วก็แข็งแรงแบบนี้ต่อไปนะคะทั้งใจและกายจะได้มีแรงต่อสู้เพื่อน้องอ๋อมแอมค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ เชิญครับพี่เอกครับ
ในการร้องเพลงวันนี้เอ๊ะเป็นคนร้องเพลงเสียงมีเสน่ห์มากเป็นคนที่มีเสียงเพราะ แล้วก็มีเสียงแหบ แหบที่ยังมีเนื้อเสียงอยู่ เอ๊ะอาจจะ อาจจะใช้คำว่าต้องมีสักวันน่ะมันเป็นมันเป็นความหวังอยู่ในใจเล็กๆจริงๆพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่ซีพี่ยงพี่ฮายก็อยากจะเป็นสะพานบุญบอกไปถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับว่า ถ้าเรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ อย่างน้อยที่สุดก็คือได้ทำให้เด็กคนหนึ่งได้รับรู้รับฟังตามที่เขาได้มีโอกาสมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ได้ก็ก็จะเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับพี่ว่านะพี่มองอีกมุมหนึ่งพี่มองว่า มันเป็นเรื่องที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะ ต้องการให้เป็นอย่างเงี้ย และเพื่อจะได้ดูความเข้มแข็งของคนที่เป็นแม่ และจะได้ดูการต่อสู้ของแม่ว่าฉากหนึ่งที่แม่จะต่อสู้มันจะไปจบลงที่ฉากไหน แต่พี่ไม่อยากให้หวังว่ามันจะต้องไปจบที่ว่าฉันจะต้องให้ลูกฉันได้ยินอย่างเดียวนักดนตรีที่หูไม่ได้ยินของโลกก็เก่งคนที่จบด็อกเตอร์ได้ก็หูไม่ได้ยินก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอย่างพวกเราเราได้มันแค่หนึ่งไม่ได้ยินอย่างเดียว นะครับสอนให้ลูกได้รู้สึกสัมผัสในสิ่งที่ความถูกต้องความชั่วดี ควบควบคู่กันไปแต่อย่างไรก็ตามแต่คำว่าแม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สุดยอดมีลูกหนึ่งคนเขาว่าจนไปเจ็ดปีสำหรับตัวแม่นี้จนสักกี่ปีไม่เคยแยแส จนเพราะลูกทุกเพราะหลานไม่เคยแคร์ขึ้นชื่อว่าแม่แม่แม่ ก็คือแม่ พี่ไอ้เขาขอเป็นกำลังใจให้คนหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ น้องเชนครับความรู้สึกของน้องเชนเป็นยังไงครับ
ครับก็ยกนิ้วให้คือความที่เป็นแม่รักลูกขนาดนี้ครับประทับใจเลยครับก็ซึ้งจริงๆครับอยากให้พี่สู้ต่อไปครับผม
ขอบคุณมากครับเชนครับ น้องเชียร์ครับ
คืออยากจะบอกว่าเป็นตัวอย่างของความรักของแม่ที่ที่ดีมากๆเลย แม้ท่าทางของเออาจจะดูแบบ เหมือนเหมือนธรรมดา แต่ว่าพลังที่ส่งออกมาผ่านเพลงเนี่ย รู้เลยว่านี่แหละคือกำลังของแม่คนหนึ่งที่กำลังต่อสู้เพื่อลูก แม้วันนี้น้องอาจจะได้ยินหรือไม่ได้ยิน อาจจะพูดได้หรือพูดไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่ภาษาหนึ่งที่น้องเข้าใจและสามารถรับรู้ได้ คือภาษารักของแม่ ที่เอส่งไปให้ และหวังว่านี่แหละค่ะคงจะเป็นของขวัญล้ำค่าที่ทำให้น้องเอมีความสุข และเอก็มีความสุข ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เลือกที่จะปรุงแต่งในจุดต่อไปของชีวิตให้มีความสุขที่สุดแล้วกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจหนึ่งให้กับแม่ที่น่ารักอย่างเอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องเชียร์ครับ ทุกครั้งที่เราผ่านพ้นความทุกข์อย่าลืมครับคุณผู้ชมครับหากำลังใจดีๆมาบอกตัวเองว่าไอ้เวลาที่ผ่านมา ให้คิดซะว่าเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ที่ผ่านไป ส่วนเวลาที่เหลืออยู่ นั่นเป็นโอกาสให้ตัวเรานั้นเริ่มต้นใหม่ ยังมีอะไรดีๆรอน้องเออยู่เพราะฉะนั้นแล้วสู้ต่อไปนะครับพี่ขอเอาใจช่วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านที่สองครับเป็นพี่น้องเพื่อนบ้านของเรานี่เองครับที่เขามาสู้ชีวิตในรายการของเราครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ นะครับ ไม่เป็นไรนะ
เสียงพี่แบบว่ามันสั่นเหมือนไก่อยู่ในเข่งดินพับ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  บอกได้เลยว่าโคตระมีเสน่ห์
เมื่อมองฟ้าหม่นคิดถึงอุบล บ้านแฟน